กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้นะครับเราได้ จะไปรับเด็กฝึกงานของช่องเรานะครับ <laughs> โอ้เสียงลม วืบเราก็มาถึงแล้วนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อกนะครับผม
อยู่ที่
แรมต้นสมัยสาร
นี่นะครับ เด็กฝึกงานของเราก็จะมาฝึกกับเรานะครับ จนถึงเดือนมีนาแผนของเราวันนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะ ตะเวนหาให้มันอยู่ได้ง่ายขึ้นสรุปไปเกาะครับแถมสารนะครับ <laughs> แล้วก็ฝึกอยู่ที่สนามบินนะครับ แต่ก็อยู่ห่างกับผมประมาณ60 โลก็พอมาถ่ายได้นะครับแต่ก็จะเจอมาบ่อย ถ้าเกิดว่าชอบในตัวเพื่อนวัวผมนะครับอะไร ชอบในตัวเพื่อนผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรามีรายได้ในการเติมน้ำมันมาหาเพื่อนนะครับ
ให้เขาดู production เลยเห็นกล้องไหมเห็นกล้องเราไหม
เห็นกล้องไหมครับ
production เราอะ
production เราใหญ่มากครับ
สวัสดีเพื่อนบ้านหน่อยสวัสดีเพื่อนบ้านหน่อย
สวัสดีน้องวัวเพื่อนบ้าน
ไปเตรียมพร้อมยัง
ไปพร้อมแล้วนะครับ เราจะไป ท่าเรือเกาะแสมสารนะครับ ยังไม่รู้ว่าเราจะโป๊ะแตกหรือเปล่า จะไปได้จริงๆหรือเปล่านะครับ แค่เห็นผ่าน map แล้วก็ไปเลยนะครับ ไปแบบงงๆ เจอกันท่าเรือเลย เดี๋ยวเสียงลมเข้า วันนี้เรา ไม่รู้ว่าข้ามไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเราต้องหา
เดี๋ยวเราถามคนในพื้นที่นะครับ
ใช่ เราต้องถามคนในพื้นที่เจ้าถิ่นนะครับว่า
เดี๋ยว
ไปยังไง นี่เจอเจ้าถิ่นแล้วเจอเจ้าถิ่นแล้ว ไอ้
ตอนนี้พี่
เจ้าถิ่นไม่ค่อย friendly กับเราเท่าไหร่เลยนะครับพอเราจอดปุ๊บ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเจ้าที่มากกว่าเจ้าถิ่นนะครับเนี่ย มีข่าวดีจะบอกครับ ตอนนี้คือ
รอบเรือ
แต่จะบอกไปคร่าวๆนะว่าเท่าไหร่นะ300 บาท
300ไปกลับ
ไปกลับนะครับน่าจะไปเกาะโน้น บอกแล้วมาทะเลก็ไม่มาไม่เกาะโน้นไม่เกาะโน้นก็เกาะโน้นถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
มันมีเกาะนู้นอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูของที่ระลึกนะอย่างน้อยไม่ได้ไปก็ได้ของที่ระลึก ครับตอนนี้เราไปอยู่ที่คาเฟ่ ทางไปนะถือว่ามาชมทะเลแล้วก็มาดูเรือนะครับ
เดี๋ยวจะมีที่หาดเดี๋ยวลองดูหาดน้ำใส
ใช่เดี๋ยวเราจะไปหาดน้ำใสกันนะครับ ใช่ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลยวะ
กำลังช็อกอยู่
ทีมงาน production ไม่ใช่ production นะ production นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไป
หาดน้ำใส
yes หาดน้ำใส
เจอกันครับ
ครับผมไม่รู้ว่าจะไปหลงแล้วก็จะเข้าได้หรือเปล่า
แผน B ของเรา
โอเคลาก่อนแสมแสมสาร
ลาก่อนนะท่าเรือ300
คอนเทนต์ท่าเรือนะครับ คนละ300ไปกลับนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันไปได้เราก็น่าจะไปแล้วก็จะเสียตังค์กันระเนระนาดนะครับก็สรุปไปหาดน้ำใสเดี๋ยวไปหาของกินแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนี่เชียคอนเทนต์ทั้งนั้นวันนี้คอนเทนต์ทั้งนั้น
คอนเทนต์แน่นๆนะ
ทั้งหลงทั้งผิดทางทั้งเลยไม่รู้ทั้งวันเลยเนี่ยกุ้งเผาโลละ400นะครับแถวนี้ ถูกนะครับถูกราคาสร้างบ้านๆนะครับ โอเค มันก็จะมีพวกของกินนะเราสามารถโทรสั่งได้ร้อนนะแล้วเราไปขึ้นคือชอบตากแดดไหมครับ
ใช่น่าจะเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องบินลำนี้นะฮะเราจะไปจอดที่เกาะเชียงคานนะฮะ
โอเคเยี่ยมอันนี้ก็คือหาดน้ำใสนะครับมาถึงแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมกลับกันแล้วนะฮะทุกคน
โอเคเรามาถึงแล้วถือว่าเราเช็คอินแล้วครับถึงจุดเช็คอินแต่กลับดีกว่า เราลองพายเรือ for yacht ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
400-500
กินข้าวดีกว่า
โอ้ยชั่วโมงละ100
อะไรอ่ะ
เรือ
เรือ
ขออภัยในความมัวของกล้องนะครับตอนนี้เรา
เฮ้ยเห็นกูปะ
เห็น เราทำอะไรกันอยู่ครับ
เราทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่นะครับเรามาใช้แรงงาน เด็กฝึกงานเรากันนะครับ โอ้โห นี่ครับเขาเรียกว่าหนึ่งแรงก๊อก <laughs> อันนี้เราก็จะมาพายเรือชิวๆกันสักชั่วโมงนะครับ
จะเป็นคนดันเรือเองเพื่อน ไปฝั่งไหนครับนาย
<coughs> ขวาครับน้อง นี่ครับเด็
ไม่ถ่ายเพื่อนนะเว้ย
กฝึกงานของเรานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาทำดีเราอาจจะให้เขาผ่านโปรนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสับกระดิ่งให้ผมนะครับ เพื่อที่จะได้มีเงินจ้างเด็กฝึกงานนะครับเด็กฝึกงานของเราเห็นไหมครับเอ้ยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอ้ยหน้าลอยชิบหาย <laughs> ไม่มีคนนั่งหน้าลอย
เฮ้ย มึงบังไอ้เวน
เรือลอย ยกล้อ นะครับเดี๋ยวพายเรือต่อนะครับโอ้โหหน้าลอยโอ้ยทุน เรือมันแรงจริงก็หน้าลอยเลยวะ นะครับเด็กฝึกงานเราจะโชว์กำลังนะครับผลักเรือมากกว่า20 ตันในนิ้วเดียว นี่นะครับ เด็กฝึกงานผมอยู่กับเรือมามากกว่า20 ปีและเขาสาธิตวิธีการขึ้นเรือ
ครับผมคือบางคนนะจะปีนขึ้นอย่างนี้เลยก็จะมาปีนอย่างนี้เลยไม่ใช่นะเป็นวิธีที่ผิดนะครับ
อือฮึ
หรือว่าเราจะอ้อมไป การที่จะขึ้นเรือฝั่งนู้นเนี่ยมันมีวิธีครับเดี๋ยวผมสอนให้ดู
อ่า โอ้จะรอดไม่ดีอ่ะ
ตายเชี่ย
โชว์วิธีการขึ้นเรือที่ถูกต้องไหมครับ
จะมีเชือกนะครับ เชือกเนี่ย มือเรามือซ้ายเราดึงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อะไรดีๆละทีเดียว
เดี๋ยวผมจะไปลองช่วยนะครับเพื่อโชว์ความเซียนนะ
2 วิฮะเราจะมีที่จับอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่จับสองฝั่ง
ไหนวะที่จะ ไหนวะ
ให้เราเอามือกดลงไปนะครับตรงนี้นะฮะ
อ๋ออันนั้นมันที่ระบายน้ำ
3 วินะครับ1 2 3
เฮ้อ
เจอหน่อยเจอหน่อย
ประสบการณ์ขึ้นเรือมึงกี่ปีนะ
26 ปี
อายุเท่าไหร่
22
จริงๆเมื่อกี้มันเป็นมุกนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ ขึ้นเรือที่ถูกต้องนะครับว่ามันขึ้นยังไงกันแน่นะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ใช่ อย่างแรกนะครับเราต้องเริ่มจากการ จับเรือสองมือ จับเรือ
แล้วถ้าจะจับปลาสองมือละ
จับปลาสองมือก็จะหลุดแห่ หนักไปตอบไม่เป็นเลยนะครับ วิธีการขึ้นเรือมีเป็น108วิธีเข้าใจไหม อันนี้อาจจะเป็นวิธีที่109ก็ได้การขึ้นเรือที่ถูกต้องเราต้องจับให้มั่นคงเข้าใจไหม
มีวิธี
นะครับเราต้องดูคลื่นเข้าใจไหมคลื่นมันจะตีขึ้นมานี้เป็นแค่วิธีการจ้ำเพื่อเตรียมตัวตั้งหลักเนี่ยเห็นไหม
โอ๊ย กลัวไม่ดีกลัวไม่ดีแล้วกลัวไม่ดีแล้ว
เข้าใจไหม
กลัวไม่ดีแล้ว
การขึ้นเรือเราต้องเอาขาขึ้นอย่างนี้เข้าใจไหมแล้วเราก็จ้ำเข้าไปด้วยเข้าใจไหม
กลัวไม่ดีแล้ว
อันนี้แค่ มาผิดพลาดทางเทคนิคไม่เมื่อกี้กูแค่เอาหา
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ยได้แล้วได้แล้วไป
เห็นไหม เมื่อกี้แค่เอาฮาเฉยๆ
ไม่ใช่กล้องเลยเห็นใหม่
มึงถ่ายไม่ติด
กูไม่ได้ดูคน
แล้วเราก็เตรียมตัว
ไปแล้วจะ
เรียบร้อยนี่คือวิธีการปีนเรือที่ถูกต้องเข้าใจไหม แต่จะว่าขึ้นเรือเนี่ย
นี่นะครับแล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรฮันนีมูน
ฮันนีมูน
ผมก็มาฮันนีมูนกับแฟนครับ
นะครับผม
แล้วก็เราคบกันมากี่ปีแล้วนะ
คบมาเกือบ30 กว่าปีแล้ว
30 ปีแล้วครับตอนนี้เราก็ อายุเท่าไหร่นะวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ย
21ป่ะ
21
คบกันตั้งแต่เป็นสเปิร์มออกมาจากพ่อเดียวกัน คือตอนนี้คนดูได้อะไรจากเรา
ดูสภาพเนี่ยเด็กฝึกงาน มาเปิดหูเปิดตา
บอกเขาไปว่าเคยพายเรือแบบนี้ไหม
ครั้งแรกครับผมในชีวิต
แล้วก็ครั้งสุดท้าย
แต่ไม่พายอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าจะเลิกนะคือจมอยู่อย่างเงี้ยแหละ
การพายเรืออย่างถูกวิธีมีเป็น108วิธีเข้าใจไหม อันนี้อาจจะเป็นวิธีที่110ก็ได้ เราต้องเริ่มจากพายขวา ขวาขวาเพื่อให้เรือหมุนเป็นวงกลมกว่า3รอบแล้วก็ขึ้นเมนเผาได้เลย เราต้องเริ่มจากถ้าอยากให้เรือไปตรงเราต้องพายตรงๆอย่างนี้ ขวาซ้ายนะครับถ้าอยากให้เรือไปตรงๆ เข้าใจไหม ซ้ายขวาซ้ายเพื่อให้เรือมันไปตรงๆ
กัปตันครับตอนนี้ความเร็วเรืออยู่ที่กี่น็อตครับ
น่าจะประมาณเดี๋ยวนับก่อนนะครับ อันนี้น็อต1น็อต2น่าจะประมาณ6น็อตครับเอาไว้ยึดเรือนะครับผมโอเค
6น็อตนะครับผม แล้วตอนนี้จากทิศทางลมเนี่ยเรามีทางที่จะขับไปทางไหนครับหัวเรือของเราเนี่ย
เราน่าจะพลิกถ้าทิศทางลมตอนนี้เราน่าจะพลิกแล้วพายเรือกับมัวเลยนะจริงๆมันจะมีห้องพักด้วยนะครับเราสามารถมาติดต่อพักได้ถ้าเกิดว่าอยากมาพักนอนค้าง
นี่ครับ
นั่งจิบน้ำชิวๆชมพระอาทิตย์ตกดินที่ทะเลนะจ๊ะ
ผมก็ได้
เราสามารถมาได้นะจ๊ะ
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่นะ
และ โดยรวม
เดี๋ยวก่อนกลับเราต้องไปหาลองถามเขาเผื่อเราจะมาพัก
โอเคครับเป็นไงบ้างกับสถานที่
โดยรวมเหนื่อยครับ ไม่รู้ว่ามาทำไมด้วยนะ นอนนั่งเล่นเกมอยู่ห้องก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องมาแล้วก็
ความเหงา
ทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดสับกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีเงินจ้างเด็กฝึกงานมาทำงานกับเรานะครับ
ครับผมแล้วปิดเลยปะเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหมโอเค
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนดูจะจบคลิป
โอเคได้
ก็เลยต้องพูดแทรกๆไปแม่งทั้งคลิปอ่ะจนกว่าจะมีคนติดตามอ่ะเอาดิ
ได้ ได้ละอาจจะ ขยันขาย
เราจะขยันขายทั้งคลิปนะครับ
จะพายเรือกันไปบนยอดเขานู้นนะฮะเดี๋ยวจะพายเรือขึ้นไปครับเดี๋ยวก็ติดตามกัน
ยอดเขาพายเรือที่อะไรยอดเขา
เห็นปะ
โอเคครับเราจะไปติดตามการพายเรือขึ้นยอดเขาอะไรเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
แม่งใช้แรงงานกู CEO แล้วเนี่ยมึงใช้แรงงานกูอย่างนี้
เลย บริษัทอะไรบริษัทชื่ออะไร
บริษัทบ๊งเบ๊งมหาชนจำกัด
บ๊งเบ๊งโปรดักชั่นจำกัดมหาชน
ผมบิ๊กบ๊งเบ๊งนะครับอันนั้น ก๊อกกองแก๊ง
ก๊อกแก๊ก
ก๊อกแก๊ก
ก๊อกแก๊กเลยก๊อกแก๊กเลยสั้น
กองก๊อกแก๊กก๊อกก๊อกแก๊ก
ๆได้
ไอ้ก๊อกก๊อกก๊อกเดี๋ยวเราจะมาถ่ายแบบว่าเป็นวิดีโอ slow นะครับน้ำแบบกระเด็น มาพบกับ ชายบรรยากาศหาดสวยๆขาวๆน่ารักน่ารักนะครับเม็ดทรายอ่ะ พายกลับไปจะเกยตื้นแล้ว แหมเด็กฝึกงานเรามันอู้งานจริงๆว่ะแต่ก็ไม่ให้ผ่านแล้วหรอก
จริงๆ จริง อันนี้คือ
ไป มือไม่พายจะเอาเท้าลาน้ำนะครับที่มาของคำว่าเท้าลาน้ำนะครับ
มาเป็นกำลัง กัปตันครับ
ครับผม ผมกำลังอ่านแรงลมอยู่ครับผม
รายงานครับ
ครับผม
ตอนนี้ความเร็วเรืออยู่ที่52น็อต
ดู
ปวดเอว
ทำไมคนอื่นเขาพายดูเท่กันจังวะทำไมเราพายดูเซอร์จังวะเซอร์ถุนเนี่ย
เขาเรียกว่าจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
นั่นย้อนแสงอยู่พอกูถ่ายมึงก็ย้อนแสง
อันนี้กูเรียกว่า
พอมึงถ่ายกูก็ย้อนแสง
หูหาย
มึงใส่แค่ฝั่งเดียวไม่ใช่หรอ
ใส่มาสองฟัง
กูเห็นใส่ฝั่งเดียวตั้งนานแล้ว แสดงว่าหล่นตั้งนานแล้ว
และอัดอยู่ไม่ได้อัดอยู่ไม่ได้
อัดอยู่ ไอ้เหี้ยคอนเทนต์
ไอ้เหี้ย ใส่มาในตั้งนาน เดี๋ยวทุกคนนะฮะย้อนไปดูว่าตอนที่ก่อนจะลงเลยแล้วผมมีต้องหูกี่ข้างเฮ้ย เราไปย้อนคลิปดูไหมตอนที่เราตัดกันเสร็จแล้วอะ
เออ
ว่ามันหายไปตอนไหน
กูว่ามันไม่มีตั้งแต่ออกจากห้อง
มี
มีใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ตั้งแต่กูขึ้นเรือเนี่ย ว่ากูเหลือข้างเดียวเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ทุกคนนะครับ ถ้าดูอยู่ช่วยย้อนกลับไปดูแล้ว พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่า
นาทีที่เท่าไหร่
นาทีที่เท่าไหร่ที่ตังหูเราหายนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะพยายามตัดให้มันมี
สรุปเราก็หาไม่เจอ <laughs> ถ้าคนไหนที่ตาเก่งๆ challenge เลยดีกว่าวะ
เออ
กด
challenge ให้คนมางม
ไลค์กด subscribe แล้วก็กดสับกระดิ่งให้เรานะครับแล้ว แท็กว่านาทีที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปดูสำหรับคนที่เจอเป็นคนแรกนะครับมันก็เก่งมากครับมีแค่นี้แหละเราไม่มีอะไรให้
นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเป็น งมหาจิวนะฮะ ข้างขวาของเราที่หายไปเราจะมา ที่นี่อีกรอบหนึ่งแต่อีก2 เดือนใช่ไหมที่จะมาอีกทีหนึ่ง
น่าจะที่อื่นแล้วแหละ <laughs> ไม่น่าที่นี่แล้วแหละ
มานะ
เรา spoil กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมี meeting จบเด็กฝึกงานของเรานะครับอีกประมาณ 2-3 เดือนแต่จะพาไปเที่ยวงบสุดประหยัดเหมือนทริปเกาะล้าน <laughs> สนุกแน่
เอากูไปทรมานนะเจ๊
นะครับว่าจะไปที่ไหนไปอย่างไรกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง 1,000 ล้าน Subscriber ด้วยนะครับ
ถ้าถึง100เนี่ยเราจะจัด meeting เลย100 คน100 คนแรกแฟนคลับของพวกเรา
นะครับแจกอะไร
เราจะแจกต่างหูข้างหนึ่งนะฮะแต่มีข้อแม้คือต้องลงไปงมเอาเอง
ไม้จิ้มฟัน <laughs> เดี๋ยวเราจะแจกให้นะครับข้อแม้ก็คือต้องดูคลิปเราให้จบแล้วไปย้อนรอยว่ามันหายที่ไหนแล้วก็ไปหาเอาเองนะ ไม่หาให้นะ แต่เราเดี๋ยวเราจะเขียนกรมสิทธิ์ว่าถ้าคุณหาเจอเนี่ยคุณเป็นเอาไปเลยใช้เลย
เราจะอัดคลิปให้คุณ เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริง ให้คุณดูหรือว่าเฮ้ย เป็นรูปหรือว่าต้องถ่ายเป็นรูป ให้คนข้างหาดเนี่ยรุมกดไลค์ให้ เป็นคลิป
ประกาศ ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่หาดน้ำใส ขณะนี้สถานกิจกรรมดำน้ำหาดน้ำใสของเรามีบริการดำน้ำดูปะการัง สำหรับนัก
ตอนนี้
ไปเอาเสื้อไปเขา
เดินทางดำน้ำนะครับ
ครั้งแรก
ไม่รู้ว่า จะได้บรรยากาศขนาดไหนนะ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชมวิวเขาเรียกว่าถ้ำลับของหาด
หาดน้ำใส
น้ำใสแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าด้านในเป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำแล้วก็มีน้ำ <laughs> แล้วก็มีปลานะครับ เมื่อกี้เห็นปลา นิโม่เหรอ
เฮ้ยเราเห็น
ไอ้ปลาการ์ตูน
เราเห็นอูอีวะ
เห็นอูนิมันเป็น
ข้างใน
ข้างในหอยเม่นหอยเม่นนะครับ
เอา หอย
เดี๋ยวเราไปชม
บรรยากาศตอนดำน้ำกัน
บรรยากาศถัดไปดีกว่านะครับผม
A Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นฝั่งนะหลังจากที่ดำน้ำเสร็จมีเวลาน้อยเราต้องรีบพูด <laughs> ก็สัตว์ทะเลเยอะนะครับ แล้วก็สวยดี แต่ถ้ามาช่วงเช้าก็จะใสกว่านี้นะฮะช่วงเช้าก็จะเห็น ชัดกว่านี้แล้วก็ใสกว่านี้นะครับ แนะนำถ้าเกิดจะมานะครับหาด
หาดน้ำใสนะครับผม
เราสามารถมาดำน้ำได้นะครับ ไปติดต่อที่เดี๋ยวเขาจะมีประกาศครับว่าให้ไปตรงไหนนะครับ
ขอบคุณที่เจ้าที่ด้วย
ก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่
เทอย่างดีครับผม
คอยเป็นไกด์ ใช่ครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับ คนที่ทำไม่เป็นนะครับ มี train สอนดำน้ำ
เราครั้งแรกทั้งคู่ครับผม
ใช่ครับโอเคครับ ก็ขอบคุณด้วยครับ น่าจะไม่ถ่ายแล้วแหละน่าจะกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายปิดที่บ้านกันนะครับ เพราะว่า อาจจะมีคุยอะไรนิดหน่อยนะ เรื่องรายละเอียด
คลิปหน้านี้นะมีแผนคลิปหน้านะ
ก็ทำอาหารไงก็ถ่ายวันนี้แหละ
เอาไปคลิปเดียวกันเลย
คนละคลิป แต่ว่าถ่ายวันเดียวกัน เราเรียวๆเราพูดจริง ๆ เราไม่มีมาแบบเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อเสื้อเปียกๆนี่แหละเดี๋ยวก็เจอกันคลิปทำอาหารนะครับ เป็น ลาบอกไก่
ลาบ
เมนู เขาเรียกว่าเมนูเด็กหอก็ได้นะครับ แบบถูกๆมือใหม่ก็ทำได้ หรือเปล่า
เพราะตังค์เราไปไหนหมด
เพราะตังเรา
ดำน้ำ
น้ำมาเลย <laughs> ครับผมเดี๋ยวไป กลับห้องดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วเพราะแบตจะหมด
ก็เขาเรียนมาก็
ตอนนี้เรากลับมาถึง
เรียนมาก็
ห้องพักเพื่อนแล้วนะครับ หลังจากที่เราดำน้ำดูปะการังมานะครับเราก็มาถ่ายคลิปทำอาหารนะ ทำอาหารอะไรก็ไปดู อาทิตย์หน้าหรือหน้าหน้าหรือหน้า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 นะครับแต่ก็มีเป็นเมนู เด็กหอสุดประหยัดนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ดึกและกลับมาก็เหนื่อยครับไปเที่ยวมาหลายที่ก็คงจะเห็นแล้วนะครับ
เอากระเป๋าปิดเอากระเป๋าปิด
ก็ขอบคุณที่ ดูกันจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสับกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับบิ๊กบ๊งเบ๊งวันนี้ลาไปก่อนเชียร์ บ๊ายบาย
นะครับ
ทุกอย่างครบนะครับ เดินไปกูมั่นใจทุกอย่างครบเดี๋ยวเขาไปเช็คที่บ้าน แล้วลองมองที่
รองเท้าขาด
สวยงาม ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับใน ภาพวิดีโอมันอาจจะไม่ค่อยดีเพราะใส่ซองกันน้ำนะ มันอาจจะเป็นเบลอๆหน่อยแต่ก็ สำหรับคนที่ดูขอบ
เราสปอนเซอร์เข้า
คุณนะครับ รอสปอนเซอร์เข้านะครับซื้อ GoPro แล้วก็ที่กันน้ำดีๆนะครับผม เขาจะเข้าไหมไอ้เหี้ยช่อง
ซื้อสปอนเซอร์คือ
คนละ10 บาทป๊อกป๊อกป๊อกบึ๊กเรียบร้อยอร่อยเหาะ
100 เฮ้ยทำไมไปคนละเวอะ
<laughs> อ้าวแล้วมึงจะไปเบไหน
ไปเวแบบสปอนเซอร์เป็นแบบพ่อแม่เราอะขอตังค์พ่อแม่
อ๋อ โอเคครับ มันก็จะแป๊กๆกันอย่างนี้แหละเนาะ <laughs>
เฮ้ยเราเขาสองเรื่องพอแล้ว
แบตจะหมดแล้ว พอแล้วพอ